เรื่องราวของไคจูปะทะหุ่นรบเยเกอร์จะกลับมาอีกครั้งในอนิเมะซีรีส์ของ Netflix ในชื่อภาค Pacific Rim The Black หลังจากที่ภาค Uprising ในฉบับภาพยนตร์นั้นอาจจะไม่ได้รับคะแนนรีวิวที่ดีสักเท่าไหร่ แต่รายได้จากทั้งสองภาคนั้นก็เป็นการการันตีได้ว่าแฟนๆจำนวนไม่น้อยก็ยังแฮปปี้กับการที่ได้เห็นหุ่นยนต์ต่อสู้กับอสุรกายขนาดใหญ่เหล่านี้อยู่ดีทว่า Pacific Rim The Black นั้นมีประเด็นน่ารู้อะไรที่น่าสนใจบ้าง Trailer episode นี้ The Moof มาสรุปให้ฟังกันครับ ข้อแรกก็คือพื้นฐานเนื้อเรื่องสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยดู Pacific Rim มาก่อนผม recap ภาพรวมคร่าวๆให้ฟังประมาณนี้นะเรื่องราวทั้งหมดนั้นมีบ่อเกิดมาจากการรุกรานของไคจูที่ผุดขึ้นมาจากมหาสมุทรว่ากันว่ามันคือเอเลี่ยนจากต่างมิติที่เปิดประตูทางเชื่อมที่เรียกว่า The Breach ข้ามมาบุกยึดครองโลกของเราครับทีนี้ฝ่ายมนุษย์ก็ไม่อาจนิ่งเฉยพวกเขาได้พัฒนาหุ่นรบเยเกอร์ที่เอาไว้รับมือกับ monster เหล่านี้ขึ้นมาการต่อสู้ดำเนินมาหลายปีครับกระทั่งฝ่ายไคจูที่มาบ่อยขึ้นแข็งแกร่งขึ้นจนนำไปสู่เหตุการณ์ในภาคแรกนั่นเอง ข้อที่ 2 ผู้กำกับที่เข้ามาควบคุมดูแล ข้อมูลนั้นบอกว่าโปรเจกต์ The Black นั้นได้เครก คายหนึ่งในผู้เขียนบท Thor Ragnarok กับเกรก จอห์นสันผู้ที่สร้างผลงาน Wolverine and the X-Men มาช่วยกันทำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เกิดขึ้นครับ ข้อมูลข้อที่ 3 เรื่องราวของ Pacific Rim The Black นั้นจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับภาพยนตร์ และเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น spin-off ที่เกิดขึ้นหลังจากภาคที่ 2 ก็เป็นไปได้ครับ โดย setting จะวาง location ของเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ในทวีปออสเตรเลีย ว่ากันว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นถูกไคจูยึดครองไปหมดแล้ว ส่งผลให้ประชากรที่รอดชีวิตต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นแล้วนั่นเอง ยังไงก็ตามก็มีคนอีกส่วนหนึ่งที่ยังติดอยู่ในดินแดนดังกล่าว ซึ่งมันก็คือฮาเล่และเทเลอร์ ทรวิส พวกเขาน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ภายในอาณาเขตด้านนอกเมืองเพื่อรอให้พ่อแม่กลับมาหาแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองก็ยังไม่กลับมาสักที พวกเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับเข้าไปยังเมืองที่พวกเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากเหตุการณ์ครั้งล่าสุด การสำรวจทำให้ตัวเอกได้เจอกับหุ่นรบเยเกอร์ที่ถูกทิ้งเอาไว้ รวมทั้ง AI อย่างโลอาที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการฝึกฝนขับขี่หุ่นรบตัวนี้เพื่อต่อสู้กับไคจูอีกมากมาย และเพื่อตามหาพ่อแม่ที่หายสาบสูญไปด้วยครับ โครงเรื่องของอนิเมะภาคนี้ก็น่าจะประมาณนี้
Cadet, I am Loa. Why did you enter this facility through the roof?
Shortcut.
ข้อที่ 4 เด็กน้อยปริศนากับอสุรกายในม่านหมอก ใน trailer เราจะเห็นเด็กน้อยปริศนาคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่ในซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยอันตราย แถมยังมีบางซีนที่เขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างกับไคจู กระทั่งสองตัวเอกเข้าไปช่วยเด็กน้อยออกมาจากอาคารแห่งหนึ่งครับ ในตอนนั้นเองที่พวกเขากำลังจะพลาดท่า อสุรกายร่างยักษ์ยืนสองขาก็ปรากฏตัวเพื่อช่วยคนทั้ง3เอาไว้ และเกี่ยวกับข้อสังเกตนี้ผมคิดว่ามันคงจะเป็นประเด็นเนื้อเรื่องแกนหลักของ Pacific Rim The Black อย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 5 Evolution การวิวัฒนาการของไคจูคงเป็นอีกประเด็นเนื้อเรื่องสำคัญที่เราคงจะได้เห็นในภาคนี้ด้วย ที่ชัดมากๆก็คือไคจูขนาดเล็กที่ออกมาไล่ล่าตัวเอกในฉากช่วยเด็กน้อย ซึ่งก็ต้องบอกว่า monster เหล่านี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนใน 2 ภาคที่เป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ หรือว่าใน trailer ก็ยังมีไข่ที่ถูกเก็บเอาไว้ในกล่องเหล่านี้อีกด้วย ต่อไปข้อที่ 6 พ่อแม่คือผู้ขับหุ่นเยเกอร์ในศึกคราวก่อน เราจะได้เห็นฉากที่พี่น้องได้คุยกับนักขับเยเกอร์ 2 คนนะครับ ก่อนที่หุ่นตัวดังกล่าวจะออกเดินทางสู่สนามรบ ผนวกกับความคุ้นเคยของตัวเอกกับระบบทำงานของหุ่นเยเกอร์ นั่นทำให้มีความเป็นไปได้ว่าตัวละคร 2 คนนี้ก็คือพ่อแม่ของฮาเล่และก็เทเลอร์ทราวิสนั่นเอง ความน่าสนใจก็คือถ้าพวกเขาเป็นพ่อแม่จริงๆหุ่นเยเกอร์ตัวสีขาวที่ออกไปสู้กับไคจูนั้นดูเหมือนว่าจะต้องรับศึกหนักที่เราอาจจะตีความได้ว่าพ่อแม่อาจจะพ่ายแพ้แล้วก็ส่งผลให้พวกเขาบาดเจ็บ หรืออาจจะต้องซ่อนตัวไม่ก็ตายไปแล้วก็ได้ ในทางกลับกันถ้าทั้งสองยังไม่ตาย ผมก็เชื่อว่าพวกเขาคงจะเก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้ เพราะดูเหมือนว่าทีมงานเยเกอร์บางส่วนจะยังคงมีชีวิตอยู่จากฉากที่เราได้เห็นเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเข้ามาซ่อมแซมเยเกอร์ในฉากหลังซีนนี้ครับ ข้อมูลข้อที่ 7 Pacific Rim The Black จะแบ่งเป็น 2 ซีซั่น ซึ่งแหล่งข้อมูลที่ผมหาได้นั้นจะมีขัดกันนิดหน่อยตรงที่จำนวนซีซั่นแรกนั้นมี 7 episode กับอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งระบุว่าจะมีแค่ 4 episode เท่านั้นนะครับ โดยความยาวของแต่ละตอนก็จะอยู่ที่ 24 นาที และกำหนดการเข้าฉายก็คือวันที่ 4 มีนาคมนี้ ข้อมูลทั้งหมดที่ The Moof รวบรวมมาให้ก็จะประมาณนี้ครับ นอกจากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือถ้าคุณผู้ชมต้องดูซีรีส์นานๆ อาจปวดหัวปวดเมื่อยตา ยังไงก็อย่าลืมตัวช่วยอย่าง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการลดแสงสีฟ้าของมอนิเตอร์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปที่เพจของ Ophtus โดยแจ้ง Code The Moof ก็จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทด้วยนะ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ